โอ้โหเรื่องนี้คือเคยติดตามไหมมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งโอนเงินผิดแล้วก็โทรไปหาเจ๊ที่เขาได้รับเงินน่ะเขาบอกว่าช่วยคืนเงินมาหน่อยเจ๊บอก
เออ เออ
อ้าวไม่ใช่ความผิดฉันงั้นฉันจะคืนให้เธอวันละบาทแล้วกัน
อืม เท่าไหร่นะ
วันละบาท
เมื่อไหร่จบอ่ะ
ยอด 20,000 ตอนนั้นก็น่าประมาณสัก20 ปีก
เออถูก
ว่าจะได้คืนหมด
ถูก
ล่าสุดมีอีกแล้วนะครับเคสโอนเงินผิดครับแต่งวดนี้เป็นตำรวจ
ค่ะ อืม
นะครับร้อยตำรวจโทนะครับมิตรชัยนาคแก้วเนี่ยเป็นรองสารวัตรสืบสวนด้วยนะครับ
ครับผม
อยู่ที่นนทบุรีครับช่วยงานราชการปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีก็เข้าแจ้งความว่าตัวเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกำลังขับรถอยู่ก็เลยจะโอนเงินเนี่ยโอนมารีบ
อืม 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 อืม
โอนไปโอนมาโอนไป
อ่า
20,000ไปเข้าบัญชี คุณป้าท่านหนึ่ง
อ๋อเหมือนไปกดเบอร์แบบพร้อมเพย์อะไรอย่างนั้นป่ะ
ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วกดเลขบัญชีนะครับพอ
อืมอืม
เข้าไปที่เบอร์ป้าปุ๊บก็ไปติดต่อธนาคารก่อน
เป็นไง อ๋อ
ว่าอุ๊ยผมโอนเงินผิด
36
36 36พอไปติดต่อธนาคารธนาคารก็ให้เบอร์โทรศัพท์คุณผู้หญิงท่านนี้มา
ค่ะเออ
พอโทรไปหาคุณผู้หญิงท่านเนี้ย
เป็นยังไง
ผู้หญิงก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะได้เงินคืนก็ไปฟ้องเอาเพราะว่าตัวฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เออคุณโอนมาเองนี่เออ
ฉันนอนตีพุงอยู่ที่บ้านแล้วเงินมันก็เข้าบัญชีฉันมา
เออถูก
เรื่องอะไรฉันจะต้องไปธนาคารต่อคิวโอนกลับไปให้คุณ
อืม ถูก
อยากได้มาฟ้องเอา
เออ
คุณตำรวจผมเป็นตำรวจนะครับ ไม่เป็นไร
ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไร
เออ
เสร็จไปไปมาๆครับมีการตรวจเช็คว่าเงินในบัญชีเนี่ย เจ๊เขาก็ไปถอนออกมาใช้
อ๋อเหรอ
ถอนออกมาใช้นะครับ โอ้โหแบบเรียกว่าพยายามถอนนะถอนล็อตแรกออกไปได้10,000
เออ
กว่าบาทนะฮะ
โอ้โห
11,500 บาทแล้วจะถอนอีกแต่ทีนี้คุณตำรวจเนี่ยได้ติดต่อไปธนาคารแล้วก็อายัดไว้ทัน
ไปอายัด ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าก่อนมาแจ้งความเนี่ยนะคุณตำรวจเขาพยายามติดต่อไปเดี๋ยวจะหาว่าเขาไม่ติดต่อไปเขาติดต่อไปแต่พี่เขาบล็อกเบอร์
บล็อกเลยสิ
บล็อกเลย
ฉันเอาเงินไปใช้แล้วว่า
ใช่คุณตำรวจเขาเลยบอกว่าเขามั่นใจเลยว่าเนี่ยคือการโกงเงินแน่นอนนะคะทั้งที่บอกไปแล้วว่าตัวเองเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะแต่ผู้หญิงคนนั้นคือไม่เกรงกลัวและก็ไม่เกรงใจใดๆก็เลยต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดีแต่ถ้าหากเธอสำนึกและคืนเงินให้ก็จะไม่เอาเรื่องแล้วก็ไม่อยากให้เธอเนี่ยฉวยโอกาสทำแบบนี้กับคนอื่นอีกซึ่งจริงๆสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะได้เงินคืนหรือตามตัวไม่ได้เนี่ยมาฟังวิธีแก้ปัญหาสำหรับการโอนเงินผิดบัญชีซึ่งมีอยู่2กรณี
คนมันร้อน ครับ
เพื่อเราโอนผิด กรณีที่1นะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายโอนเงินผิดเองนะให้ไปติดต่อธนาคารต้นทางของเราแล้วก็แจ้งปัญหาไปซึ่งธนาคารเนี่ยเขาจะเป็นผู้ประสานให้ถ้าเกิดผู้รับโอนยินยอมที่จะคืนเงินแต่โดยดีธนาคารเนี่ยจะเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเราแต่ถ้าผู้รับเงินเนี่ยไม่ยินยอมคืนเงินหรือว่า
เหมือนเคสเนี้ย
อย่างเคสเนี้ยหรือติดต่อไม่ได้นะเราแจ้งความได้เลย
ไปแจ้งความ
ครับผม
นั่นแปลว่าถ้าเขาติดต่อไม่ได้หรือเขาไม่คืนนี่คือ ความยุ่งยากมาละ
ใช่
งานมา
แจ้งความเอาไปแจ้งความรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยว่าคุณโอนเข้าเบอร์ไหนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะส่วนกรณีที่สองค่ะคนโอนผิดมาให้เราอันนี้เป็นเราเป็นฝ่ายได้
โอ้เราสบายแล้ว
ให้ติดต่อธนาคารของเราโดยตรงเพื่อตรวจสอบก่อนไม่ควรโอนเงินกลับเองสมมุติว่าถ้าเกิดคนโอนมาเสร็จปุ๊บบอกว่าคุณโอนเงินกลับคืนให้หน่อยอย่านะอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวเป็น call center
ถูกต้องติดต่อธนาคารก่อนเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะคะที่จะใช้บัญชีเป็นทางผ่านในการโอนเงินผิดกฎหมายเรียกง่ายๆว่าบัญชีม้า บัญชีม้าล่าสุดที่เขาเอามาลงไงว่าบัญชีม้าก็คือเงินเข้าปุ๊บแล้วเงินออกเลย นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฟอกเงินนั่นละนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามีเงินโอนผิดเข้ามาในบัญชีจริงโดยไม่ใช่มิจฉาชีพเลยนะแล้วเราเลือกที่จะเพิกเฉยแล้วก็นำเงินที่ได้มาใช้เจ้าของเงินก็แจ้งความได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเงินจะเข้าเงินจะออกเช็คให้ดี
ก็สมัยนี้มันง่ายไปหมดแล้วไงโอนเงินเนี่ยผ่านแค่ปลายนิ้วสมัยก่อนนี่จะโอนตังทีนี่ต้องขับรถสตาร์ทเครื่องไปถึงห้างเพื่อจะเข้าธนาคารไปกดบัตรคิว
ๆง่ายพี่ ใช่ ถู ก
นั่งต่อคิวอีกชั่วโมงกว่า
นี่ล่าสุดหนูเพิ่งโดนไปไงบัตรวีซ่าเดบิตนะ
โดนอะไร
เอาไปใช้ไง
เขาขโมยบัตรหนูไป
ไม่เขาไม่ได้ขโมยหรือเขาล็อกแบบจากตัวเลขหน้าบัตรเลย
เอาเหรอ
สุ่มตัวเลขหน้าบัตรเลยแล้วก็เงินเข้ามาหนูก็เอ้าเราไม่ได้ใช้นี่สุดท้ายหนูก็ต้องไปแจ้งความอยู่ดีแล้วก็ทำใหม่
ดูดเงินหนูไป
ดูดเงินหนูไปเรียบร้อย
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวนี้มีหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นต้องโทรเช็คแต่ว่าข้อดีก็คือธนาคารเนี่ยจะโทรมาถามเราก่อนว่าเอ้ยยอดเงินที่มันแปลกๆเนี่ยที่มันถูกใช้มันไม่ได้ถูกใช้ภายในประเทศของเราไงมันใช้ที่อื่น
อ๋อ ไปใช้เมืองนอก
ไม่ใช้เมืองนอกเขาก็เลย
ใช้เยอะไหมเขาใช้ของหนูไปเยอะไหม
ไม่เยอะมากไม่เยอะเป็นเด็กเหมือนเด็กๆใช้แต่เขาโทรมาว่ามีแบบยอดนี้เราได้ใช้ไหมถ้าไม่ได้ใช้เขาจะอายัดไว้ก่อนแต่กรณีว่าอายัดแล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องมีการแจ้งความด้วยนะเพื่อที่จะไปแจ้งให้กับธนาคารเพื่อให้คืนยอดเงินนั้นมา เนี่ยมันยุ่งยากตรงนี้แหละ
ก็ เป็นเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังบัตรเครดิตเรานะครับสำคัญนะครับอย่าให้ตกไปที่มือใคร
ค่ะ ถูก ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง